สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ การใช้ PLC CIMON นะครับ ตัวนี้นะครับ control ตัว Stepping Motor นะครับ อันนี้จะเป็นของ Misumi นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวงจรนะครับ เราต่อตามนี้นะครับ คือต่อไฟ 24 โวลต์นะครับ เข้าขา เผาบวกนะครับ แล้วก็ direction บวกนะครับ แล้วก็ enable บวกนะครับ แล้วก็มาเข้า ไอตัว power supply ตรงนี้ถ้าแยกได้ก็จะดีนะครับ หรือจะว่าเป็นไฟ AC ก็ได้นะครับ ตัวนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ที่ไอตัว stepping motor ใช้นะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะไปหาตัว stepping motor นะครับ เป็นชุด power ของ stepping motor นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่ง PLC นะครับ PLC เราต่อจาก Y10 นะครับ ผ่าน R นะครับ R จะเป็น 2.2 ถึง 4.7K นะครับ 1.1ส่วน4วัตต์นะครับ เข้าตัวขาลบนะครับของที่สัญญาณเผานะครับ ขาลบของเผาแล้วก็ของ direction นะครับ ทิศทางนะครับ Y11 นะครับ เข้า direction นะครับ ขาลบ แล้วก็ขาลบของ enable นะครับ ก็ต่อเข้ากับ Y14 นะครับ Y control นะครับ enable นะครับ ตัวนี้นะครับ PLC ตัวนี้ต้องเป็นชนิด type ต้องเป็น output เป็น transistor นะครับ NPN นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น stepping motor นะครับของ Misumi นะครับ ตามนี้นะครับ การ wiring นะครับ ไอ้สำคัญก็คือต้อง R นะครับ R ตัวนี้ 2.2 ถึง 4.7 กิโลโอห์มนะครับ ตัวนี้ต้องใส่นะครับ ฝั่งขาลบนะครับ ที่เป็นเพาแล้วก็ลบของ direction แล้วก็ลบของ enable นะครับ ตัวนี้ ส่วน alarm ตัวนี้เราจะต่อไปเข้า PLC ก็ได้เป็น input PLC นะครับ ตัวนี้ alarm นะครับ พอเราต่อนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อ wiring ตามนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราจ่ายไฟเข้าตัว PLC นะครับ แล้วก็ชุด encoder นะครับ แล้วเราก็ลองเขียนโปรแกรมง่ายๆดูนะครับ เขียนโปรแกรมนี้ผมจะลอง close ไปก่อน close แล้วก็ new program นะครับก็เลือก PLCS ตัวนี้นะครับ ก็คือ PLCS นะครับรุ่นนี้นะครับ PLCS นะครับ เสร็จแล้วผมก็ next ไปนะครับ ใส่ชื่อโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็โอเค คราวนี้ผมจะสร้าง test ง่ายๆนะครับ มาที่โปรแกรม new program นะครับ เลือกเป็น ladder ก่อนอันดับแรกนะครับ อันต่อไปผมจะสร้างฟังก์ชันโปรแกรมที่เป็น position นะครับ ตัวนี้นะครับ positioning for PLCS นะครับ เอาไว้ test นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ start address address ที่จะ control ฟังก์ชันตัว positioning ในตัวนี้นะครับ เราใช้ D หรือใช้ M หรือใช้ L ก็ได้นะครับ เราใช้ L ก็ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ L ก็ใช้ L ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ output type ตรงนี้เรามาเลือกนะครับว่าเราจะให้เป็น active low หรือ high นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น active low นะครับ เสร็จแล้วเราลอง jog นะครับ เราจะมาปรับ speed jog เนี่ย อันนี้มันอยู่ 10,000นะครับก็เนี้ยก็ ตามนี้ก็ได้นะ default ตามนี้ได้ ผมก็ ดาวน์โหลดนะครับออนไลน์ เซตแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะ test นะครับ เพื่อจะ test ว่า ตัว wiring เราถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้ามัน jog จากซอฟต์แวร์มันได้แล้วค่อยไป jog จาก จากตัว ladder นะครับ โหลดโปรแกรมลงไปนะครับ เราเซตแค่นี้นะครับ ก็คือ set active low อย่างอื่น default ก่อนได้นะเพื่อจะ test ว่า wiring เราถูกต้องไหมนะครับ jog speed ตามนี้นะครับ เพื่อจะ test wiring ตรงนี้ของเรานะว่าเราทำถูกต้องหรือยังนะครับ ถ้าเรา jog จากซอฟต์แวร์ของ CIMON ได้เนี่ย แสดงว่าเรา wiring ถูกนะครับตัวนี้ ผมดาวน์โหลดลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาที่มอนิเตอร์นะครับ มามอนิเตอร์นะครับคราวนี้นะครับ ผมจะลอง jog ดูนะครับ jog forward นะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะครับ ผม enable แล้วนะครับ enable แล้วนะครับ enable แล้วก็กด jog forward นะครับ ดูมอเตอร์มันจะหมุนนะครับ เนี่ยมอเตอร์หมุนแล้วนะครับเดี๋ยวนะมัน หลุดไป มอเตอร์หมุนนะครับ ผม stop เดี๋ยวเราใหม่นะมันทำไมหลุดออกไปข้างล่าง โอเคนะครับ ผม jog forward ใหม่ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นการ confirm นะครับว่า wiring ของเราถูกต้องนะครับ wiring ตัวนี้นะครับ โดยการใช้ตัว ซอฟต์แวร์ของ CIMON นะครับ ในการเช็คนะครับ คือใช้ซอฟต์แวร์ของ CIMON เช็คได้เลยว่า wiring เราถูกต้อง เราจะได้ต่อไปไปเขียน ladder นะครับ ตอนนี้ผมจะ stop ให้ดูนะครับ แล้วก็ผมจะ backward นะครับ กลับทางหมุนนะครับ คือตัวนี้ก็คือมันสามารถที่จะ jog จากซอฟต์แวร์ได้ทั้ง forward แล้วก็ backward นะครับ นี่คราวนี้เราก็จะไปโหลดโปรแกรมนะครับ stop นะครับ คราวนี้ก็คือเรา confirm แล้วนะครับว่าตัว wiring เราถูกต้องนะครับ โดยใช้ตัว ซอฟต์แวร์ของ CIMON เองนะครับตัวนี้นะครับของ CIMON นะครับ CICON ตัวนี้นะครับมาที่มอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด jog ตรงนี้นะครับ forward reverse นะครับเนี่ยถูกต้องก็คือ wiring เราถูกต้องละคราวนี้เราก็จะเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยผมจะ ให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็คือเราเป็นดาวน์โหลด project file จากเว็บ CIMON ได้นะครับ คือโปรแกรมนี้นะครับเนี่ย โปรแกรมนี้คือเป็นโปรแกรมตัวอย่างที่ทาง CIMON เขาเขียนมานะครับ เนี่ยคำสั่ง jog นะครับ jog นี้เรามาจาก L ไหน เราสามารถที่ดูที่ตัว manual ได้นะครับว่า L3 นี่คือจริงๆดูที่มอนิเตอร์ได้เดี๋ยวผมไล่ให้ดู ครับ มันจะที่ manual จะบอกนะครับว่า L3 นี่คือ control jog forward นะครับ แล้วก็ L4 เป็น reverse นะครับตรงนี้สองตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้ L ที่นี่นะครับ อันนี้ผมกำหนดเริ่มที่นี่เป็น L0 นะครับ ถ้า L0 จะมีบอกนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะโปรแกรมยังไม่ตรงผมดาวน์โหลดโปรแกรมก่อน ผมต้องดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปใหม่ ผมดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปใหม่แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เรามามอนิเตอร์ดูได้นะครับว่า นี่นะครับ L10 คืออะไรนะครับ คือมัน run นะครับ ถ้า L เราต้องการที่ current position อยู่ที่ L 20นะครับตัวนี้ถ้าเราเริ่มที่ L 0นะครับ แกน x นะครับ เริ่มที่ L 0นะครับ แกน x นะครับตัวนี้ L 0จะเป็นของก็คือมันจะเรียกแกน x แกน y นะครับ ก็จะไล่ L ไปให้นะครับ ดูที่ manual ได้นะครับ เดี๋ยวนะ manual ผมเปิดไว้ไหมนี่ manual ที่นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู manual นิดหนึ่ง เราเนี่ย output นะครับ y 10 y 11นะครับตัวนี้ output y 10 y 11นะครับตรงนี้ แล้วก็เรามาดู ladder มาดู L นะครับว่า L ไหนคือ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะผมให้ดู L นิดนึง control ตัวนี้นะครับ control นะครับ control flag นะครับ L 3ถ้าเป็น L เราเริ่มที่ L 0ใช่ไหมครับ L 0ก็คือถ้าเป็น L 3นี่จะเป็น forward นะครับถ้า L 4จะเป็น reverse นะครับตัวนี้นี่นะครับที่นี่ที่ manual นะครับ คราวนี้ผมโหลดโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลอง test จาก ladder ให้ดูนะครับ ผมจะ jog forward นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะครับตอนนี้ผมจะ jog ให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะสั่ง L3 นะเราจะดูที่ ตัวนี้ current position ด้วยนะครับ ผมสั่ง M3 นะ force on นะครับ เนี่ยครับ on แล้วครับ force on ความเร็วการ jog มันจะมาจากที่นี่นะครับเอามาจากที่พารามิเตอร์ที่นี่นะครับ พารามิเตอร์แกน x นะครับตัวนี้เอามาจากนี่นะครับ เร็วช้าอยู่ที่นี่นะครับเนี่ยเอามาจากนี่นะครับ แล้วก็ ผมจะ jog reverse นะครับ jog reverse ตัวนี้นะครับ jog reverse Jog reverse นะครับ shift enter นะครับ กลับทางหมดแล้วนะครับ สังเกตเพาก็จะ ลดลงเรื่อยนะครับถ้าเราต้องการที่จะ reset ให้เป็นศูนย์นะครับ reset เป็นศูนย์นะครับนี่ reset position นะครับ ก็คือก็ format ตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ยใช้คำสั่งแค่นี้คำสั่ง position control ตรงนี้นะครับ S0 นะครับตามนี้ได้เลย อันนี้คือของแกน x นะครับ shift enter นะครับ M เนี่ย เห็นไหมครับพอ reset position ก็คือค่าก็จะเป็นศูนย์นะครับอันนี้ encoder จะเป็นศูนย์ผมสั่ง ให้ไป forward นะครับ เนี่ยครับ position ก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ตัว PLC CIMON Control Stepping Motor แบบง่ายๆนะครับ สำหรับใครติดปัญหาอะไรก็ทัก Line ID เข้ามาถามได้นะครับ หรือโทร 089-789-1691 นะครับ สวัสดีครับ